พี่น้องผมไม่อยากเล่า สวัสดีครับ กลับมาพบพ้อกับ The Back O กันอีกแล้วนะครับมื้อนี้ มื้อนี้ผมมีเมนูผัดกะเพรานะครับ อ่าตอนแรกคิดไว้ว่าจะเฮ็ดผัดกะเพรากุ้งอย่างเดียวนะครับ แต่ว่ากุ้งมันแพงนะครับ ก็เลยเอาหมูใส่ในจักหน่อยนะครับ ผมสิมาเฮ็ดให้ท่านผู้ชม ได้รับชมกันนะครับ ว่าวิธีเฮ็ดผัดกะเพรากุ้ง ฉบับ The Back O เฮ็ดแนวใดเด้อครับ เครื่องปรุงที่เราจะใส่นะครับ ในมื้อนี้ก็มีซีอิ๊วขาวครับ น้ำปลาครับ น้ำมันพืชครับ ซอสหอยครับ แล้วก็ผงอร่อยผงหมูครับ แล้วก็น้ำตาลครับ ครับขั้นตอนต่อไปผมจะมาปั่นพริกกับกระเทียมนะครับ เพราะว่าถ้าเราจะทุบหรือว่าเราจะใช้วิธีตำ มันส่งเสียงดัง เดี๋ยวข้างห้องเขาสิมาหายเอาเด้อครับ เดี๋ยวมาลองเบิ่งว่าขั้นตอนวิธีการทำมันเป็นยังไงครับ มารับชมกันเลยครับ นี่นะครับ เอาพริกขี้หนูนะครับ ลงไปเลยครับ โอ้รู้สึกว่า ย่านบ่เผ็ดอยู่เด้อพี่น้อง ปึ๊บ ครับ มันลงล็อกมันเด้อครับพี่น้อง โอ้ วันนี้พี่น้อง โอ้ <laughs> ละมวนไปเรื่อยเด้อนี่ มวนพี่น้อง ถ้าเขาดึงแนวเนี่ย ข้างบนเขาสิบ่รำคาญนะครับ แต่ถ้าเขาตำไปโคกหรือว่าทุบนี่โอ้โหยังมาได้แน่นอนครับ ดึงจนกล้ามขึ้นครับพี่น้อง โอ้ ก็ถือว่าโอเคเลยครับพี่น้องครับ พอพริกกับกระเทียมเฮาละเอียดแล้วเฮาก็สิมาลงมือทำกันเลยครับ เอาใจช่วยผมให้เด้อครับ ไปเบิ่งกันเลยครับ เริ่มด้วย น้ำมันพืชครับเฮาบ่ใส่หลายเลยครับ เพราะว่ามัน ถ้าใส่หลายมันสิอมน้ำมันนะครับ มันสิเลี่ยนสิเลี่ยนบ้านเฮานะครับ นี่ครับ พริกกับกระเทียมที่เฮาเตรียมไว้ครับ เอาลงไปเลยครับ ผัดให้มันหอมๆก่อนนะครับ หอมนะครับ กุ้งครับ หมูสับครับ ลงพร้อมกันเลยครับ กุ้งมันจะสุกเร็วอยู่ด้วยครับ แต่ว่าหมูสับมันจะ <coughs> โอ้ยพี่น้อง โอ้ย ตายตาย เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเราใส่น้ำจักหน่อยนะครับ โอ้ ที่ใหม่ก่อน โอ้ย ที่ใหม่ก่อนบ่ได้กินเด้อพี่น้อง สูตรผมเองนะครับ น้ำปลาครับ ซีอิ๊วขาวครับ เพิ่มความหอมในจังหน่อย น้ำตาลครับ คนให้เข้ากันครับ ผม เดี๋ยวหมูมันจะบ่สุกนะครับ อ๋อผมลืมเลยครับลืมใส่ ผงอร่อยครับ
Oh no!
ได้ที่แล้วเฮาจะเอา ใบกะเพราที่เฮาเตรียมไว้นะครับ เอาใส่ลงไปเลยครับ หอมครับพี่น้องเอ้ย พอแล้วครับพี่น้อง ปิดแก๊สเลยครับ โอ้ น่ากินครับ เบิ่งเหงื่อผมที่ละพี่น้อง ฮ้อนครับโอ้ แล้วกับรสชาติของความอร่อยนะครับ เป็นไงครับเมนูผัดกะเพราของเฮาครับ หน้าตาน่ากินบ่ครับเดี๋ยวเฮามาลองชิมกันเลยนะครับ ผมไปซื้อข้าวเหนียวจาก ร้านป้าใต้ห้องพักนะครับ ถ้าพี่น้องอยู่ไกลผมเนี่ยโอ้ยกินหอมหอมเลยพี่น้องเด้อ ขอหยัดใส่ซอนนะครับปกติจะใส่มือละครับ อือหือ พี่น้องผมไม่อยากว่า เข้มครับ
เข้มครับ
<laughs> เข้มอยู่เลยครับ ครับพี่น้องผมขออยากไปจัดการ กะเพรากุ้งหมูสับของผมเด้อครับ ใครที่ถูกใจอย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ ผมนำเด้อครับ เดี๋ยวคลิปหน้าสิเป็นหยังอย่าลืมติดตามผมนะครับสำหรับมื้อนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับขอบคุณครับ